ลองนึกภาพสีอือทะเลทรายที่ถูกแดดเผาอย่างร้อนระอุความร้อนสะท้อนขึ้นจากผืนทรายอากาศแห้งและหนัก และเส้นขอบฟ้าดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดทันใดนั้นกลุ่มฝุ่นก็ลอยขึ้นจากระยะไกล และจากในนั้นก็ปรากฏร่างของสัตว์เหล็กรถถังหุ้มเกราะที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่เพื่อป่าอันเขียวชอุ่มหรือการรบในเมือง แต่เพื่อการเอาชีวิตรอดในหนึ่งในสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดบนโลกสงครามทะเลทรายได้ทดสอบขีดจำกัดของทั้งมนุษย์และเครื่องจักรอยู่เสมอ และรถถังที่ถูกออกแบบมาสำหรับภูมิประเทศที่ไม่ให้อภัยเหล่านี้ต้องทนต่อความร้อนที่แผดเผา พายุทรายที่ปกคลุมและความตึงเครียดจากการปฏิบัติการระยะไกลที่สายส่งเสบียงเปราะบางวันนี้เราจะดำดิ่งไปในโลกที่น่าหลงใหลของรถถังสงครามทะเลทราย และเมื่อจบรีวิวนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมเครื่องจักรเหล่านี้ถึงเป็นสุดยอดแห่งวิศวกรรม เพื่อการเอาชีวิตรอดเรื่องราวของรถถังในสงครามทะเลทรายเริ่มต้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเมื่อแอฟริกาเหนือกลายเป็นสมรภูมิอันยิ่งใหญ่ กองทัพที่ แปด ของอังกฤษและกองพลแอฟริกาโคพิงของเยอรมันปะทะกันท่ามกลางทะเลทรายที่ไร้ขอบเขต และที่นี่เองที่ได้เรียนรู้บทเรียนแรกเกี่ยวกับการรบด้วยรถถังในทะเลทรายความน่าเชื่อถือทางกลไกกลายเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้อำนาจการยิง สายอุดกรองอากาศเครื่องยนต์ที่ร้อนเกินไปล้มเหลว และสายพานสึกหรออย่างรวดเร็วบนพื้นทรายที่กัดกร่อน ทะเลทรายแตกต่างจากสนามรบไวดอทมันลงโทษรถถังที่ไม่ได้ปรับให้เหมาะสมบทเรียนเหล่านั้นได้นำไปสู่การพัฒนารถถังในอนาคต เมื่อกองทัพตระหนักว่ารถถังที่จะรอดในที่แห่งนี้ต้องไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันต้องเป็นผู้เอาชีวิตรอดด้วยตัวเองเมื่อมองมาที่ยุคสมัยใหม่ เราเห็นรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในทะเลทรายโดยเฉพาะเริ่มที่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม บอย เอ็ม หนึ่ง ของอเมริกา เครื่องจักรที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการครอบงำทะเลทรายถูกนำมาใช้ครั้งแรกอย่างกว้างขวางในปฏิบัติการ Desert Storm ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แอมแบรมแสดงศักยภาพของมันไม่เพียงแค่กับศัตรู แต่ยังรวมถึงการต่อสู้กับสภาพแวดล้อมทะเลทรายที่โหดร้าย เครื่องยนต์กังหันก๊าซของมันแม้จะกินเชื้อเพลิงมาก แต่ก็สร้างพลังมหาศาลและรักษาความเร็วได้แม้ในความร้อนจัด ลูกเรือมักชื่นชมเรมส์ในเรื่องระบบกรองอากาศที่ป้องกันทรายไม่ให้ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย และระบบทำความเย็นขั้นสูงที่รักษาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บอบบางให้อยู่ในสภาพทำงานได้แม้ใต้แดดทะเลทราย ผลงานในสนามรบก็ชัดเจนนิเบิมส์เอาชนะกองทัพอิรักได้อย่างเด็ดขาดแสดงให้เห็นว่ารถถังที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเอาชีวิตรอดในทะเลทรายสามารถเปลี่ยนผลของการรบได้จริงแต่รูมส์ไม่ได้อยู่เพียงลำพังแอร์พูสองของเยอรมันแม้เดิมถูกสร้างมาเพื่อยุโรปแต่ก็มีการพัฒนาเวอร์ชันสำหรับภูมิอากาศร้อนอย่างและภูสอง เอ็ม เจ็ด บวกที่มีระบบทำความเย็นที่ดีขึ้นและลายพรางทะเลทรายนี้แสดงให้เห็นว่านักออกแบบรถถังยุคใหม่มองว่าทะเลทรายไม่ใช่แค่สนามมอนบรอง แต่เป็นสมรภูมิหลักอีกครั้งแถวจีสองของอังกฤษก็ถูกใช้งานในอิรักอย่างมากด้วยเกราะที่แข็งแกร่งในตำนานและปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเกลียวเท้าดือสองกลายเป็นป้อมปราการกลางทะเลทรายสามารถทนต่อการโจมตีและยังคงทำงานได้ในอุณหภูมิสูง ลูกเรือรายงานว่ามีความมั่นใจสูงในความทนทานของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัติการระยะยาวสิ่งที่ทำให้รถถังทะเลทรายแตกต่างไม่ใช่เพียงความสามารถในการยิงและเคลื่อนที่ แต่คือความสามารถในการอยู่รอดลองคิดดูสิอยู่ในทะเลทรายระยะทางระหว่างฐานเสบียงนั้นมหาศาลน้ำมันและน้ำมีค่ามหาศาลรถถังต้องสามารถเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยและต้องมีระบบที่ปกป้องไม่เพียงเครื่องยนต์แต่รวมถึงลูกเรือโรคลมแดดการขาดน้ำและความอ่อนล้าล้วนเป็นอันตรายต่อคนขับรถถังพออกับกระสุนของศัตรูนั่นคือเหตุผลที่รถถังทะเลทรายยุคใหม่มักมีเครื่องปรับอากาศในห้องลูกเรือระบบกรองฝุ่นที่ล้ำสมัยและระบบพลังงานเสริมที่ทำให้ระบบสำคัญยังคงทำงานได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์หลักความคล่องตัวคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญพื้นทรายดูเหมือนเรียบแต่จริงๆแล้วนุ่มเคลื่อนที่ได้และอันตรายรถถังต้องมีเครื่องยนต์ทรงพลังสายพานกว้างและระบบกันสะเทือนที่ป้องกันไม่ให้ติดลมหรือและทางดือสองต่างมีสายพานกว้างที่กระจายน้ำหนักได้ดีทำให้เคลื่อนที่เหนือทรายได้ในขณะที่รถที่ไม่ได้ปรับแต่งจะจมวิศวกรยังออกแบบให้รถถังเหล่านี้ทนต่อพายุทรายที่ลดการมองเห็นเหลือศูนย์และสามารถทำลายอุปกรณ์ออปติกที่ละเอียดอ่อนได้ฝาครอบป้องกันเซ็นเซอร์และระบบทำความสะอาดด่วนช่วยให้พวกมันยังคงต่อสู้ได้แม้ธรรมชาติจะพยายามหยุดยั้งอย่าลืมปัจจัยด้านจิตใจในทะเลทรายความโดดเดี่ยวรุนแรงสำหรับลูกเรือการรู้ว่ารถถังของพวกเขายังคงทำงานได้ทุกวันในความร้อนและฝุ่นทำให้เกิดความเชื่อมั่นและขวัญกำลังใจในสงครามหุ้มเกราะขวัญกำลังใจผูกพันใกล้ชิดกับความเชื่อถือได้ของเครื่องจักรรถถังที่ร้อนเกินไปดับกลางทางหรือพังกลายเป็นภาระในที่ที่การกู้คืนทำได้ยากและการซุ่มโจมตีเป็นเรื่องปกติรถถังทะเลทรายจึงได้ความภักดีจากลูกเรือเพราะพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพวกมันจะไม่ทิ้งให้พวกเขาต้องติดอยู่เพื่อให้เห็นพัฒนาการลองนึกถึงรถถังรุ่นเก่าอย่างในสงครามโลกครั้งที่สองเช่นครูเซเดของอังกฤษหรือคาเบอร์ของอเมริกาที่ประสบปัญหาใหญ่กับทะเลทรายเครื่องยนต์ร้อนเกินไปความล้มเหลวทางกลและการขาดความทนทานแต่จากความล้มเหลวเหล่านั้นก็เกิดนวัตกรรมกรองอากาศที่ดีกว่าระบบทำความเย็นที่ปรับปรุงและระบบเชื้อเพลิงที่แก้ไขพอมาถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ สิ่งเหล่านี้ถูกพัฒนาจนกลายเป็นรถถังอย่างรูมส์และชาวดือสองเครื่องจักรที่สามารถรบเอาชีวิตรอดและครองสมรภูมิทะเลทรายได้อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการพรางตัวในทะเลทรายลายพรางสีเขียวธรรมดาไร้ค่ารถถังจึงถูกทาสีโทนทรายและน้ำตาลบางครั้งก็มีสารเคลือบลดการสะท้อนความร้อนเพื่อทำให้ตรวจจับด้วยอินฟราเรดยากขึ้นการใช้ตาข่ายหรือผ้าคลุมช่วยทำให้รูปทรงแตกกระจายออกในที่ที่ขอบฟ้าโล่งชัดเป็นกิโลเมตรการกลมกลืนกับฉากหลังสำคัญไม่แพ้การมีกรหนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็สำคัญรถถังทะเลทรายมีระบบนำทางขั้นสูงเพราะภูมิประเทศแทบไม่มีจุดสังเกตและง่ายต่อการหลงยี่พิแผนที่ดิจิทัลและระบบสื่อสารทำให้ลูกเรือสามารถประสานงานในพื้นที่กว้างใหญ่ได้ โดรนและเครื่องบินสอดแนมทำงานร่วมกับรถถังทำให้สามารถเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูก่อนที่จะถูกพบเอง ในบางแง่รถถังทะเลทรายไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรทำลายล้าง แต่เป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีเพื่อการเอาชีวิตรอด เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายสนามรบกว้างใหญ่ที่ทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนว่าไม่มีสิ่งใดไร้จุดอ่อน รถถังทะเลทรายแม้ทรงพลังแต่ไม่ใช่ว่าไม่อาจถูกทำลายความร้อนสูงทำให้เครื่องยนต์และชิ้นส่วนสึกหรอเร็วกว่าในภูมิประเทศเย็นกว่า สายส่งเสบียงก็สำคัญยิ่งถ้าไม่มีเชื้อเพลิงและน้ำแม้แต่รถถังที่แข็งแกร่งที่สุดก็กลายเป็นป้อมที่ขยับไม่ได้ อีกทั้งพื้นที่โล่งกว้างยังเปิดโอกาสให้รถถังถูกโจมตีด้วยอาวุธต่อต้านรถถังระยะไกลรวมถึงขีปนาวุธและการโจมตีทางอากาศ นี่คือเหตุผลที่ยุทธวิธีผสมผสานใช้ทหารราบปืนใหญ่โดรนและการสนับสนุนทางอากาศร่วมกับรถถังเป็นสิ่งจำเป็น รถถังอาจโดดเด่นแต่ไม่อาจสู้เพียงลำพังตัวอย่างจากสงครามจริงทำให้เราเห็นชัดเจนในสงครามอ่าวรวมที่ของอเมริกาไม่เพียงเอาชนะรถถังอิรักแต่ยังทำงานได้ในความร้อนจัดในอิรักช่วงทศวรรษ สองพัน แทออนหรือสองของอังกฤษกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทานทนต่อการซุ่มโจมตีการยิงฮอพีและแม้แต่กับระเบิดยูบันทึกการรบเหล่านี้ชี้ให้เห็นไม่ใช่แค่พลังการยิงแต่รวมถึงความสามารถในการเคลื่อนที่และต่อสู้ในสภาพเลวร้ายตรงกันข้ามรถถังเก่าหรือรถที่ไม่ได้ปรับตัวของฝ่ายตรงข้ามมักจะพังร้อนจัดเกินไปหรือกลายเป็นเป้าสะดวกในแดดทะเลทรายมองไปข้างหน้ารถถังทะเลทรายแห่งอนาคตกำลังถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำกว่าเดิมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดสัญญาว่าจะช่วยลดการใช้น้ำมันซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในทะเลทรายที่ทรัพยากรจำกัดเทคโนโลยีทำความเย็นใหม่ๆถูกออกแบบมาเพื่อยืดอายุการใช้งานเกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาและระบบป้องกันเชิงรุกถูกติดตั้งเพื่อผสมผสานระหว่างความอยู่รอดกับความคล่องตัวแม้แต่รถถังไร้คนขับหรือควบคุมระยะไกลก็กำลังถูกทดสอบซึ่งอาจลดภาระของลูกเรือและเปิดกลยุทธ์ใหม่ในสงครามทะเลทรายแล้วอะไรทำให้รถถังทะเลทรายน่าหลงใหลนักมันคือการผสมผสานของพลังทำลายล้างและวิศวกรรมเพื่อการเอาชีวิตรอดมันถูกสร้างขึ้นมาไม่เพียงเพื่อเอาชนะศัตรูแต่เพื่อเอาชนะสภาพแวดล้อมมันทนความร้อนต่อต้านทรายรักษาขวัญกำลังใจและนำชัยชนะมาได้แม้ธรรมชาติทุกอย่างจะต่อต้านพูดอีกอย่างมันคือเครื่องจักรที่ถูกสร้างเพื่อเอาชีวิตรอดในที่ที่การอยู่รอดไม่เคยแน่นอนสำหรับคุณที่กำลังดูอยู่ผมอยากให้ลองจินตนาการว่าคุณคือลูกเรือนั่งอยู่ในสัตว์เหล็กขนาดใหญ่ภายใต้แดดทะเลทรายที่ร้อนราวเตาอบแต่รู้ว่ารถถังของคุณจะพาคุณไปข้างหน้าปกป้องคุณและทำลายศัตรูก่อนที่พวกเขาจะเข้าถึงคุณความไว้วางใจระหว่างทหารและเครื่องจักรนี่เองที่ทำให้รถถังทะเลทรายเป็นมากกว่าอาวุธแต่มันคือคู่หูแห่งการเอาชีวิตรอดถูกสร้างมาเพื่ออยู่รอดและเพื่อชัยชนะดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นรถถังวิ่งผ่านทะเลทรายในภาพฟุตเทจหรือหนังสือประวัติศาสตร์โปรดจำไว้มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรสงครามแต่มันคือสัญลักษณ์ของวิศวกรรมที่ออกแบบเพื่อการอยู่รอดในภูมิประเทศที่โหดร้ายที่สุดบนโลกและนั่นก็นำเรามาสู่จุดสิ้นสุดของการเจาะลึกเครื่องจักรที่น่าทึ่งเหล่านี้พร้อมๆกับคำสุดท้ายว่า Desert Warfare Tax with Force ห้าสี่